มาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคำถามอื่นขออภัยนะครับ มาสวดมนต์ด้วยกันนะต้องใช้ หูฟังนะครับ จะใช้เทคโนโลยีทางเสียงนะครับมาช่วยให้สวดมนต์ได้อย่างมีสมาธินะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะเป็นการ ที่เรานะมาสวดอิติปิโสด้วยกันแล้วก็จะอาศัยเครื่องช่วย เป็นวิทยาศาสตร์ทางเสียงนะครับที่ทำให้มามีสมาธิในการสวดมากขึ้นนะ เรามาเริ่มกันเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อ นุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ ก็ผ่านไปสำหรับรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านในค่ำคืนนี้นะครับ ก็หวังว่าคงทำให้เข้าใจกันได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ การทำสมาธินะ สมาธิไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่สมาธิเป็นบันไดขั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับ ถ้า ว่างกัน คืนวันเสาร์สามทุ่มนะเมื่อไหร่ มาเรามาพอดีกันนะครับ ก็ พบกันอีกครั้งครับ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ